รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับบริษัทแกรนด์ออดิชั่นวิว บริษัทบุษราคำกรุ๊ปจำกัด นิวเจนออร์แกนิกกรีนสเตย์ บริษัทซิงกุราเฮิร์บจำกัด เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี ตอนเกษตรนิวเจน สนับสนุนโดย New Gen Organic Green Stay เกษตร New Gen เกษตรแนวใหม่ สำหรับคนรุ่นใหม่
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมยอดกวีมณีชัยครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการเส้นทางเศรษฐี เรามีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาคุยกับท่านผู้ชมกัน แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องเลยสำหรับวันนี้นะครับ เรามาพบกันเป็นประจำครับทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า แล้วก็สามารถ ชมพร้อมๆกันได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็วันนี้ในช่วงแรกของรายการเราจะ ไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของนะเกษตรแนวใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ วันนี้เราอยู่กับที่ปรึกษาฝ่ายส่งเสริมนะครับ ก็เราไปพบกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม สวัสดีครับผมเกริกชัยอินกัญญานะครับในนามที่ปรึกษาโครงการนะครับผมฝ่ายส่งเสริมโครงการเกษตร
ครับ
New Gen Organic
อ่าฮะ
Green Stay นะชื่ออาจจะยาวนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับแต่ว่าเนื้อหาสาระของโครงการเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจมากมายที่ผมอยากจะนำมาเล่า
ครับครับ ครับ ครับ
นะให้กับทาง ท่านอาจารย์ได้ฟังนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้นะฮะผมขออนุญาต เกริ่นก่อนได้ไหมว่าที่เข้ามาเป็น
เชิญเลยครับ
ที่ปรึกษาฝ่ายส่งเสริมเนี่ย
ครับ
มาจากไหนนะอาจารย์นะ
ครับครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่าน พลตรีนะครับฤทธิชัยสร้อยแสนนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งท่านเป็นประธานโครงการนี้นะฮะ
ครับ
ก็ได้ เข้ามาปรึกษาหารือกันนะครับ ว่ามีโครงการ ที่ยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นเรื่องของโครงการเกษตรนะครับ
ครับ
เป็นแปลงใหญ่เลยว่า ผมนี่สามารถที่จะมาช่วยท่านได้ไหม ผมเองนะฮะ
ครับ
รู้จักกับท่านมาพอสมควรนะฮะผมรู้ถึงวิสัยทัศน์ของท่านและก็
ครับ
เรื่องของ ความรอบคอบนะในการ ทำงานของ ของท่านแต่ละอย่าง
ครับ
แต่ทีนี้ผมเลยตอบตกลงโดยไม่ลังเลเลยฮะ
ครับ
นะครับผม
เมื่อกี้นี้ฟังชื่อโครงการและน่าสนใจโครงการนี้เป็นยังไง
โครงการของเราเนี่ยนะครับโครงการเกษตร New Gen Organic เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นโครงการเกษตร ผสมผสานระหว่างที่ผมได้เอ่ยเมื่อกี้นะระหว่างดั้งเดิมแล้วก็เกษตรแนวใหม่
อื
นะครับผม
ม
โดยที่เราวางคอนเซปต์ไว้นะครับว่า โครงการที่จะ ทำเนี่ยเป็นโครงการต้องเป็นเกษตรปลอดภัยนะครับเป็นเกษตรเพื่อสุขภาพ
ครับ โอ้โห เยี่ยมเลยครับ แล้วก็โครงการนี้เห็นทราบว่ามีอยู่สามคอนเซปต์ คอนเซปต์แรกเลยก็คือเกษตรปลอดภัยเป็นยังไงฮะ
ครับ เกษตรปลอดภัยเนี่ยนะฮะที่เราที่จะนำ ทำการ ทำการปลูกในในในแปลงของเรานะครับก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ
การทำเกษตรออร์แกนิกนะฮะ
อืม
โดยที่เราจะทำแปลงนะฮะนอกจากไปสู่เรียนรู้แล้วการใช้ของ อาหารของพืชเอ่ยหรือว่าเรื่องของการป้องกันโรคต่างๆเนี่ย เราจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยนะฮะเรื่องของสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อ่า
เราจะไม่นำเอามาใช้ใน
จะไม่ใช่เลย
ในแปลงเลยครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่า
อืม
นอกจากที่เรา ทำแล้วนะฮะเราจะต้องทำให้เขาดูว่า ทำยังไงถึงไม่ให้มีให้มีโรคแมลงเข้ามาในแปลงของเรานะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนั้นต้องเป็นขั้นต่อไปครับ
ครับ แล้วก็อีก อีก คอนเซปต์คือศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราหวังนะครับเรื่องของการศึกษาตอนนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ตอนนี้นะหันมาเรื่องของเรื่องของการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ เรื่องของการเกษตรเนี่ยฮะ เราสามารถที่จะ พัฒนาให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยฮะเข้ามาเรียนรู้ที่เราเปิดศูนย์ก็เพื่อให้หนึ่งก็คือเด็กนักเรียน นักศึกษานะครับหรือว่ากลุ่มเกษตรทั่วไปนะฮะเข้ามาเรียนรู้ในโครงการของเรา
อืม ใครก็ได้
ใครก็ได้ครับอันนี้เราจะ ให้เขาเดินดู
ครับ
แล้วก็จะมีวิทยากรนะฮะในแต่ละแปลงช่วยบรรยายด้วยครับอาจารย์ครับ
อืม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเกษตรท่องเที่ยว
เกษตรท่องเที่ยวก็เหมือนกับ ทั่วไปที่อาจารย์เคยเห็นนะฮะว่า
ครับ
ตรงไหนที่เป็นจุดเกษตรตอนนี้นะฮะเราจะทำเกษตรให้น่าสนใจ คือ จะมีที่ท่องเที่ยวด้วยนะฮะในนั้นเวลาเดินไปจุดไหนก็จะมีที่ถ่ายรูปด้วยนะครับในจุดของ
ครับ
ที่แปรรูปให้ดูด้วยนะฮะมีหลากหลายเลยครับ
ครับ
เรื่องของพืชตัวนี้ยังเรายังครอบคลุมถึงเรื่องของ สมุนไพรที่ผมกำลังจะจะบอกให้นะครับว่า
อืมสมุนไพรด้วยสมุนไพรด้วย
ตอนนี้ ในในโครงการของเราสมุนไพรแทบจะเป็นตัวเอกเลย
อ๋อครับ
ที่เราจะ ทำออกมาเพราะว่าตอนนี้เรื่องของ สมุนไพรบ้านเรานะจริงๆมันมีมากมายแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เรานำเข้ามาจะเป็นเรื่องของอาหารเป็นส่วนใหญ่
ครับ อืม
นะครับ
อันนี้ก็ถือว่า
อย่างครับอย่าง
เป็นเป็นประโยชน์นะ สมุนไพร
เป็นประโยชน์ครับพอสมควรแล้วครับอีกอย่างหนึ่งฮะ
ครับ อ่า
ที่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและก็น่าสนใจตอนนี้ก็คือเรื่องของ กัญชาครับ
หืม
กัญชาครับผมตอนนี้ก็คือ
อยู่ใน อยู่ใน เป็นยังไง เป็นยังไง
กัญชานะครับเพิ่งปลดล็อกนะครับปลดล็อก
ฮะ
ปลายปีที่แล้วมาเนี่ยแต่ว่าหลายๆคนจะยังไม่เข้าใจว่า ในเมื่อปลดแล้วก็ต้องปลูกได้เลยทุกคนสิใช่ไหมฮะ
เหรออ่าเอางี้เอางี้กันเลือก
จริงๆจริงๆแล้วมันมีเขาเรียกว่าเรื่องของกฎระเบียบในช่วงของการปลูกครั้งแรกนะฮะตอนนี้ทางทางรัฐ ก็ได้เข้ามาเรื่องของงานส่งเสริมการปลูกกัญชาในเรื่องของการวิจัยให้เป็นเรื่องของยา แล้วก็เรื่องของอาหารอะไรพวกนี้นะฮะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าสนใจ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะต้องมาเจาะลึกกันสักตอนหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เราโครงการเราไปถึงไหนแล้วเรามีโอกาสที่เราจะไปร่วม
ได้ครับได้ครับท่าน
กันได้ยังไง
ได้ครับท่าน
นะอันนี้รู้สึกจะเป็นงานวิจัยที่ผมได้ข่าวมาจากท่านผู้การนะว่าว่าเป็นโครงการที่ร่วมวิจัยกับทางมหาวิทยาลัยด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับท่าน
ใช่ไหม
ตอนนี้ท่านผู้การก็ได้ใบอนุญาตในการปลูกและก็ในการผลิตนะออกมาแล้วนะครับ
อ่า ครับอย่างนี้ถือว่าโอ้น่าสนใจน่าสนใจนะครับเดี๋ยว
ครับ
ต้องไปติดตามกันในตอนต่อๆไปครับก็ต้องขอขอบคุณคุณเกริกชัยมากครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับยินดีผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย New Gen Organic Green Stay เกษตร New Gen เกษตรแนวใหม่ สำหรับคนรุ่นใหม่ บริษัทซิงคูล่าเฮิร์บจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ ลองฮอน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ